สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรี ก็มากลับบ้านมา เทศกาลปีใหม่ครับ วันนี้ ก็ตื่นเช้าๆมาก็มารับบรรยากาศ เช้าๆอากาศสดชื่นครับบ้านเรา FC คนไหนอยู่ที่ไหนก็รายงานตัวด้วยนะครับ ตอนนี้สำหรับผมก็อยู่ที่เพชรบูรณ์วิเชียรบุรีครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยครับ ใครมีอะไรก็อัปเดตกันได้ครับ ส่วนผมก็ มาสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเนาะวันนี้ก็ยังไม่ถึงวันปีใหม่ดีเท่าไหร่ วันนี้วันที่ 29ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็พามาชมบรรยากาศเช้าๆบ้านนอกบ้านเราเนาะ นี่ก็นี่ครับ บรรยากาศที่หน้าบ้านผม วันนี้ก็ จะพาเดินดู สวน ดูไปเรื่อยๆครับนี่ ว่าบรรยากาศบ้านผมเป็นยังไงมั่ง ก็นี่ครับ ก็จะเป็น ดอกไม้ยามเช้าเนาะ มาชมกัน ก็ประมาณนี้ครับ สวยๆนะ เราไม่มีอะไรจะอวดกัน เราก็มีแค่ธรรมชาติบ้านเรานี่แหละ ที่จะมาอวดกันว่าบ้านใครมีอะไร ธรรมชาติเป็นยังไง ส่วนฝั่งนู้นครับ ก็จะเป็นภูเขา อันนี้ พระอาทิตย์กำลังเริ่มจะขึ้นละ ประมาณเห็นลำไรลำไรอยู่เนาะ เช้าอากาศสดชื่นครับที่บ้าน บรรยากาศก็ไม่หนาวมาก ก็พอได้อยู่ อากาศกำลังดีครับตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆ ก็พา FC มาเที่ยวเพชรบูรณ์เนาะ แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดเป็นยังไง สภาพอากาศเป็นแบบไหนก็จะได้ไม่เล่าสู่กันฟังเนาะใครมีอะไรก็ มาอัปเดตกันได้นะครับ ของผมก็ประมาณเนี้ย ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ บ้านผมก็เป็นบ้านนอก แต่บรรยากาศดีมาก ข้างหลังบ้านก็เป็นภูเขา หน้าบ้านก็เป็นสระน้ำครับเนี่ยสระน้ำ หน้าบ้าน อย่างที่เขาว่าครับ หลังบ้านติดภูเขา หน้าบ้านติดสระน้ำแต่ตัวบ้านติดไฟแนนซ์ <laughs> ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ ให้ทุกคนได้ดูได้เห็นกันว่า ธรรมชาติแต่ละบ้านแต่ละที่เป็นยังไงเนาะ นี่ครับเป็นบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันเนาะ ตอนนี้ลูกน้องก็เห่า สวัสดีลูกพี่สวัสดีสวัสดีใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรามาเยี่ยมเรามาเยี่ยมเราไม่ได้มาหาเรื่องใจเย็นใจเย็น เออลูกพี่นี่กันเนาะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรใจเย็นเย็น วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ